สวัสดีค่ะ เจอกับโค้ชสาวสอนออนไลน์นะคะ วันนี้โค้ชสาวจะมาแบ่งปันเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยใน part นี้นะคะ เรามาเรียนรู้ว่า 3 ข้อห้ามนะคะคอนเทนต์มีอะไรบ้างค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เป็นคอนเทนต์พื้นๆนะคะ เป็นเรื่องทั่วๆไปที่คนอื่นเขารู้ดีอยู่แล้วค่ะ มันจะทำให้ไม่น่าสนใจค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เป็นคอนเทนต์ที่ไปก๊อปปี้เขามาค่ะ 100%นะคะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ถ้าเกิดโพสต์เป็น Facebook ก็จะมีการปิดการมองเห็นด้วยนะคะ โอเค ข้อ 3 ค่ะ เป็นคอนเทนต์ที่ไปก๊อปปี้มานะคะ มากเกินไปอย่างเช่นประมาณ 90% นะคะ ดังนั้นนะคะ 3 ข้อห้ามของคอนเทนต์นี้นะคะ อย่าไปโพสต์หรือว่าเอาไปเขียนนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ